เจริญพร เป็นปกติ ของคนเราทั่วไป เมื่อบนบานศาลกล่าวแล้วก็หวังจะได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา จะได้หรือไม่ก็ตามที จะ บนที่ไหนอย่างไร เพราะนั้นการแก้บนนี้ หลังจากเรา ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานโดยจิตโดยใจของเราแล้วเนี่ย เราได้รับสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบันดาลให้เราเป็นผลสำเร็จแต่ว่าบังเอิญว่าเราลืม สมมติว่าเราลืมในการแก้บนจะทำอย่างไร พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ เมตตาบอกกล่าว หรือสอนไว้ว่า สิ่งที่เราได้กล่าววาจาแล้ว เรียกว่าเป็นสัจจวาจา เมื่อเราตั้งสัจจวาจาแล้ว แล้วเราลืม ในคำที่เราเรียกว่าคำมั่นสัญญานั้นต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะทำอย่างไรให้เราหลุด ให้เราพ้น ไม่ต้องไปต้องมนต์ต้องอาถรรพ์ในสิ่งที่เรา ได้มีสัจจวาจาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวว่า ให้เราตั้งสัจจะ โดยแต่งข้าวตอกดอกไม้ ใส่พาน ยกขึ้นเหนือหัว ปกติครูบาอาจารย์ ท่านก็บอกว่าเอ้า เราไม่ไม่ว่าเราจะบนบานที่ไหน นะจะเป็นเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าพ่อหรือศาลหลักเมืองที่ไหนก็ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ตามเนี่ย เราก็ถามท่านว่าจำเป็นหรือไม่ ที่จะต้องไปกระทำที่เลยถึงที่ที่เราไป ครูบาอาจารย์บอกก็ไม่จำเป็นเสมอไป แล้วทำอย่างไงล่ะ ท่านบอกให้แต่งขันข้าวตอกดอกไม้ ธูปเทียน ใส่ในขัน แล้วให้เราบนบานที่กลางแจ้งข้างนอก นะ ตั้งสัจจะขอขมากรรมต่อท่านก่อนโดยกายวาจาใจของเราสิ่งที่ เราได้กล่าวแล้ว ได้บนไว้แล้วแต่เราลืมที่จะไปแก้ ลืมที่จะไปชำระ ให้กล่าวขอขมากรรม นะเมื่อกล่าวขอขมากรรมแล้ว เราก็ไปแก้ นะทีหลังก็ได้นะ วิธีอย่างนี้ ก็จะสะดวกสบาย แล้วก็คลายความ กังวลใจจาก ตัวของเราได้ว่าเออเราได้ขอขมากรรมแล้วนะสิ่งบางอย่างนี้ ที่เราได้กล่าวไปแล้วได้ทำไปแล้ว เราเกิดลืม ไม่ได้ทำตาม เราก็กลัวว่าเออ มันจะติดเป็นวิบากกรรม เป็นภัยเป็นอันตรายต่อตัวเรา ก็ให้ตั้งสัจจะ ขอขมากรรมเสียก่อนเจริญพร
สาธุครับ